สวัสดีค่ะบ้านสวน ณัฐธิญาบ้านนาคำนางามอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬวันนั้นมาอัปเดต โซนที่ว่าใบมันร่วงเยอะๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพลี้ยไฟไรแดงหรือเป็นเพราะน้ำหรือเป็นเพราะอะไรแล้วก็เลย ลงคลิปให้เพื่อนๆดูเผื่อมีใครแนะนำอะไรเข้ามาแล้วก็เลย ลงทางโซนนู้นให้ดูแต่ว่าโซนนี้ใบเขาก็ยังปกตินะคะโซนนี้ใบเขาก็ยังปกติ ยังเหลือเยอะอยู่ ดอกช่วงนี้ก็กำลังจะบาน ไปก็ยังเหลือเยอะอยู่ ก็เลยจะมาอัปเดตฝั่งทางนี้ให้ดูเพราะมีสองฝั่ง น้ำก็ถ้าว่าเป็นที่น้ำก็ใช้ที่เดียวกันรดค่ะมันไม่น่าจะเกี่ยวที่น้ำ อากาศเหรออากาศก็ มันก็ ถ้าคิดโดยมือใหม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงอะไรก็ไม่รู้ที่มันลงมาแล้วก็ทำให้ร่วง ใบร่วงขนาดนั้น ฝั่งนี้ก็ยังเหลือเยอะ 100% อยู่ค่ะ 100% อยู่ใบก็ปกติ ร่วงปกติค่ะร่วงปกติธรรมดา ดอกก็เริ่มจะบานนิดหน่อย ภาพส่วนภาพไปโดยรวมก็ดูข้างหลัง ภาพโดยรวมก็ยังประมาณนี้ วันนี้ก็เลยมาดูพามาดูฝั่งนี้บ้างก็เลยมันไม่ได้เป็นทุกต้นเป็นบางต้นที่ว่าร่วงเยอะ แล้วก็ต้นที่ร่วงปกติแล้วก็ดอกเขาก็ยังเหลือเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะรูดทิ้งบ้างเพราะมันเยอะ เยอะเกินไป ดอกเริ่มจะบาน ฝั่งทางนี้มันเริ่มจะได้ปัดดอกกันแล้ว ภาพโดยรวมก็คือใบเขาก็ยังเหลือ 80% ค่ะฝั่งนี้โซนนี้ ยังเหลือ 80% อยู่ ก็ยังพอมีให้ติดตามกันอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ ร่วงพืบพับหมดทุกต้น ใบเขาก็บางต้นเขาก็ยังดีๆอยู่ อันนี้ยังพอสู้ไหวค่ะยังพอสู้ไหว ยังพอเอาดอกไว้สู้ไหวอยู่เนี่ย ดอกเริ่มบานแล้วดอกเริ่มบานอ่ะก็ยังสู้ต่อค่ะยังสู้ต่อ บ้านสวน ณัฐธิญาค่ะบ้านนาคำนางามอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬประมาณนี้ยังสู้ไหวสู้ไหวขอบคุณค่ะ